กางเกง
ชุดไหนก็ออกได้เนาะจริงๆไม่ต้องรอจนพร้อมนะคะ เสื้อผ้าเครื่องแต่งกายรองเท้า จริงๆขอแค่เป็นรองเท้าผ้าใบก็วิ่งได้แล้วเนาะ ไม่จำเป็นที่จะต้องแบบ แต่งเต็มยศเต็มกายอะไรขนาดนั้นเนาะ เอาแค่ หาเวลาว่าง ให้ได้ครึ่งชั่วโมง ให้ได้ทุกวันก็ยังดีนะคะ เร็วๆไม่ท้อไม่น่าเกลียด พอเหนื่อยเราก็เดินเร็วเอานะคะ พอไหวเราก็วิ่งต่อ โล่งค่ะ สามารถ วิ่งโดยไม่ต้องใส่หน้ากากได้เพราะว่าไม่มีคนนะคะ ไหวอยู่ไหวอยู่สิบนาทีผ่านไปไหวอยู่